สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะ ในเรื่องของ เราจะต้องพูดอย่างนี้กันก่อนว่า เรามีความเชื่อในเรื่องของ ความเชื่อไทยโบราณแล้วก็ในต่างประเทศนะครับ เป็นความเชื่อของการ นอนหลับนะครับ ถ้าเป็นในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็จะพูดกันถึงเรื่องของจิตใต้สำนึก หรือว่าวันนี้เราไปเจออะไรกันมาบ้างนะครับ แล้วก็ เราเก็บข้อมูลในสมองเชิงลึกแบบไหน แล้วก็ เก็บ ความคิดอะไรที่บวกและลบนะครับ ในคลื่นอัลตราพลังงานสมองนะครับ จึงทำให้คุณเกิดความฝันนะครับ ทั้งยามที่หลับแบบเบื้องต้นและ หลับแบบระดับกลางนะครับ ถ้าหลับลึกเราจะไม่ฝัน เราก็จะอยู่ในความ นิ่งสงบเหมือนสมาธินะครับ ร่างกายจะชาร์จแบตพลังงานได้ดีมากๆ แล้วก็ผู้ที่หลับ ในระดับแรกก็คือคุณจะฝัน ก็จะมีการกระตุกเปลือกตาปิ๊บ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 อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ขยับตัวกลนหรือว่า อาจจะนอนกระดุกกระดิกอยู่และไม่นิ่งนะครับ ส่วนบุคคลที่หลับในระดับกลางก็อาจจะฝันได้นะครับ แล้วก็หลับลึกก็จะไม่ฝันละ คราวนี้ก็จะนิ่งจนกว่าจะถึงเช้าแบบเหมือนกับวาบไปเลยหายไปในที่ไหนที่หนึ่ง จนกว่าว่าเราจะรุ่งสางใกล้ตื่นตามสัญชาตญาณที่นาฬิการ่างกายของเราปลุกตัวเราขึ้นมาแล้วจากความ หลับหรือพักผ่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เขาก็มีสถิตินะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของความฝันนะครับ แต่ความเชื่อในศาสตร์ของคนเอเชียนะครับ ก็จะแตกต่างกับความเชื่อในศาสตร์ของตะวันตกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราจะศึกษาในความเชื่อในเรื่องของความเชื่อนะ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะครับ เนื่องจากว่าวิทยาศาสตร์ก็มีความเชื่อ ทั้งเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นที่เรียกว่าสถิติ หรือการทำนายความฝันทางโหราศาสตร์ในสมัยโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียทางใกล้ๆบ้านเราก็ตามหรือบ้านเราก็ตามนะครับ ก็จะมีการทำนายความฝันเกิดขึ้น คุณเคยได้ยินเรื่องของการเสี่ยงทายคำทำนายหรือฝันดีและฝันร้ายกันบ้างไหมครับ หากถ้าคุณเคยได้ยินวันนี้เรื่องเล่าสองโลกจะมาไขข้อข้องใจสำหรับบางท่าน และไขข้อข้องใจไปด้วยกันนะครับ ในโบราณเขาก็เชื่อกันว่า หากถ้าคุณฝันดี ก็มันก็ดีไปไงแต่ถ้าคุณฝันร้ายล่ะวิธีแก้ต้องแก้ยังไง ผมไลฟ์สดไว้แล้วก็พอดีมีคำถามนี้เกิดขึ้นว่า ช่วยทำ EP นี้ให้หน่อยได้ไหมคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เชื่อในเรื่องของความฝันร้ายแล้วคุณจะทำอย่างไร ให้ฝันร้ายกลับกลายเป็นเรื่องโชคดีหรือผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ เรามีสติหลังจากความฝันร้ายนั้นแล้ว การเสี่ยงทายของโบราณกาลนะครับเมื่อเราฝันร้ายทำอย่างไรเพื่อจะแก้ไขให้ฝันร้ายกลายเป็นดีผมก็มีเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะครับมาให้คุณ คุณเชื่อเรื่องของ พระเพลิงไหมครับ เปลวไฟนี้นะครับในโบราณกาลเขาเชื่อกันไว้ว่า เมื่อคุณนั้น เชื่อเรื่องของพระเพลิงชนสมัยก่อนเขาก็จะเชื่อเรื่องของฤาษีตาไฟบ้างอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องการบูชาไฟ นะครับเพราะว่าคนสมัยก่อนก็จะยังมีความเชื่อหลากหลายกันไป ที่ยังพิสูจน์ได้และพิสูจน์ไม่ได้สถิติ ในการที่เราจะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆการบูชาสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสมัยก่อนนี้ก็มีความหมายทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมจุดอยู่นี้เขาเรียกว่ากำยาน นะครับ คนสมัยก่อนเขาก็จะจุดเพื่อที่จะให้เทวดานะที่เขาเรียกกันแบบนั้น ซึ่งผมก็อยากจะบอกอย่างเช่นเดิมว่าคือจิตวิญญาณ จะอยู่ในชั้นภูมิใดก็ตามนะครับ ซึ่งคุณจะ สามารถ บูชาแบบไหนก็ได้แล้วแต่ที่สะดวกนะฮะแต่ส่วนผมนะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ ความฝัน การบูชาไฟ ในสมัยโบราณ คุณลองเห็นดวงไฟเนี่ย เขาจะบ่งบอกอะไรบางอย่างเช่นการเสี่ยงทาย การจุดคบจุดเทียนในสมัยก่อนจะมีเทียนมีคบใช่ไหมครับหรือกองไฟ ถ้าคุณทำความดีแล้วคุณไม่ต้องกลัวบาปอะไรเลย เดินลุยไฟในสมัยก่อนเคยได้ยินไหมครับ ในสมัยก่อนก็คือให้คุณเดินลุยไฟไปเลยถ้าเกิดคุณอยากจะพิสูจน์ว่าคุณบริสุทธิ์ใจจริงๆเราจะไม่กลัวอะไรเลยครับ ความดีนะครับแล้วก็ความกล้าแล้วก็อยากพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำถูกหรือเปล่า เราจะลุยไปเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเช่นเดียวกัน ถ้าคุณกลัว สมัยก่อนเขาบอกว่า ดวงไฟนี้เป็นแสงสว่างนำทางแล้วก็เป็นทั้งพลังงานเป็นเชื้อเพลิง และเป็นการตกผนึกการทำนายต่างๆได้ดีอย่างเช่นว่าตัวคุณฝันร้ายและเมื่อคุณฝันร้าย ดวงไฟ ก็จะบ่งบอกว่า ตัวคุณนั้น มีความเชื่อเรื่องนี้หรือไม่ เราจะมีพิสูจน์ไปด้วยกันนะครับ ก็คือในสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะบอกว่า หากถ้าคุณน่ะฝันร้ายตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งพูดกับใครนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็คงจะไปจุดคบ หรือว่าจุดตะเกียง หรือว่าจุดเทียนแบบนี้ หรือจุดกองไฟขึ้นมา แล้วก็นั่งเล่าทำสมาธิ แล้วก็จดจ่อกับสิ่งนั้นว่าเราฝันอะไร เรากำลังทุกข์เรื่องอะไรอยู่ หนึ่งอย่างเนี่ยที่ผมเรียนรู้นะส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางคลื่นสมอง ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสติมากขึ้น เมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วเราอย่างรู้ในที่นี้คือตื่นรู้นะครับไม่ได้อย่างรู้คือแบบว่าโอ้เราจะเป็นพระพุทธเจ้านะไม่ใช่อย่างนั้นคืออย่างรู้ในที่นี้คือเราตื่นแล้วเรารู้แล้วอะ รู้อย่างวะอย่างเงี้ยฮะรู้อย่างบอ <laughs> อะไรประมาณนะครับความหมายของผมนะ ผมคิดว่าธรรมะที่พวกคุณรับรู้หรือเรียนรู้มันจะยากจะง่ายอยู่ที่คุณเข้าใจธรรมชาติหรือเปล่านะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือธรรมะธรรมชาติหรือที่เราเรียกกันว่าที่พึ่งทางใจก็ได้ จะเรียกอะไรก็ได้นะแต่ผมเรียกว่าธรรมชาติเพราะว่าเปลวไฟคือธรรมชาติเทียนไขคือธรรมชาติคบไฟเพลิงต่างๆคือธรรมชาตินะครับเราไม่ได้พูดถึงอัคคีภัยนะไม่ใช่พูดถึงการเผาไหม้จนมีฝุ่น PM อะไรอย่างนี้นะ แต่สิ่งที่จะพูดก็คือ เป็นการเสี่ยงทายอย่างหนึ่งด้วย ในเรื่องที่ คุณมองไม่เห็นนะครับ คุณเห็นเปลวไฟตรงนี้ไหมครับ และคุณเห็น บนนี้ไหม แสงเทียนหรือคบไฟ ประกายไฟที่จะอยู่บนยอดไฟอีกทีนึงเนี่ย เป็นการทำนายในศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็ ศาสนาอื่นๆที่ใกล้เคียงกับพุทธด้วยนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมว่าเขาทำเป็นสมาธินะเพ่งเขาเรียกว่าเพ่งกระสินไฟนะครับก็นั่งมองแสงไฟอย่างเงี้ยให้เกิดสมาธิ แล้วก็จดจ่อ ดูเปลวเทียนแสงไฟที่เขากำลังพุ่งตัว อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นที่พึ่งทางใจ อันนั้นพูดถึงสมาธิไปแล้วถ้าเป็นที่พึ่งทางใจก็คือเราจะเห็น เราจะเชื่อถึงเรื่องนี้ พระเพลิงพระพาย แม่คงคาพระแม่ธรณีเราจะเชื่อตรงนี้ ส่วน พระพายเนี่ย ก็คือลมใช่ไหมครับส่วนพระเพลิงก็คือไฟนะครับ ไฟตรงนี้ที่เรากำลังจะพูดถึงคือ สมัยก่อนการที่เราฝันแล้วเราฝันร้ายสิ่งนี้คือสิ่งประโลมใจเราในตอนนั้นมันอาจจะไม่มีอะไรช่วยคุณได้เลย ได้ดี นะครับแต่มันเป็นเรื่องจริงสิ มันกลับกลายเป็นเรื่องจริงสิมันเกิดอยู่ในสถิติ ของทั่วโลกนะครับถ้าคุณไปศึกษานะครับ พอเราฝันร้ายเนี่ย เราจุด ไฟ นะครับแล้วเราก็ บอกกล่าว ว่าณตอนนี้ เราก็บอกกล่าวกับ ดวงไฟนะครับสมมุตินะ ผมเกิดอยู่ในยุคที่ยังไม่มี ไฟต่างๆผมเกิดอยู่ในยุคที่ผมจะต้องจุดเทียน จะต้องจุดคบไฟจะต้องจุดกองไฟกองเพลิงเท่านั้น นะครับหรือจุดใต้ เราคงไม่ต้องอธิบายคำว่าใต้นะคุณไปหาเอาเอง ปรากฏว่าผมก็ฝันร้าย ผมก็เลย บอกกล่าวกับ พระเพลิงว่า ท่านพระเพลิง กระผมเนี่ย ไม่ต้องจุดธูปนะหรือถ้าคุณอยากจะให้เป็นสิริมงคลคุณก็ จุดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3ดอกนะครับแล้วคุณก็บอกกล่าวบนหิ้งพระเสร็จแล้ว คุณก็จุดไฟเนี่ยนำมาเพ่งกสิณอย่างเงี้ยครับแล้วก็เล่าความฝันให้ท่านฟังแบบเบาๆ หรือว่าอยู่คนเดียวหรือคิดในใจว่า เมื่อคืนข้าพเจ้าฝันอะไรโอ้มันร้ายมากมันร้ายกาจมากไอ้สิ่งเหล่านี้มันร้ายมากข้าพเจ้าเห็นผีแล้ววิ่งกระเจิดกระเจิงหนึ่งนะ ข้าพเจ้าเดินบนขวากหนามที่มันดูทุรนทุรายมาก หรือ ฝันหลุด อะไรดีที่คุณจะฝันร้ายได้ ฝันว่าอะไรก็ไม่รู้โดนขโมยของไปหรือว่า จระเข้ไล่กัด อันนี้คุณอาจจะบนบานศาลกล่าวผมก็ไม่รู้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดูว่ามันดูน่ากลัวมันดูร้ายอ่ะมันดูแบบผิดธรรมชาติผิดมนุษย์มนา แต่ถ้าฝันแบบฟุ้งฟิ้งสวยๆดูแบบสบายดูทุ่งหญ้าอวันด้าอเมซอน ไม่ได้ไปในแบบว่าที่มีปลาปิรันย่าอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นดูอันตรายแล้วก็ต้องมาบอกพระพายเขานะ มาบอกพระเพลิงเขาว่าท่านพระเพลิงครับคือผมฝันเห็นปิรันย่าเต็มไปหมดเลยนะครับ หรือฝันเห็นงูเห่างูร้ายกำลังมาฉกวิ่งไล่กัดเราหมาเหมอ ต่างๆนานาที่คุณจะฝันนะครับ หรือฝันแปลกๆฝันแบบบอกเหตุหรืออะไรก็ตาม ท่านครับ ท่านพระพายฮะท่านพระเพลิงฮะ ท่านช่วยพัดปัดเป่าบรรเทาทุกข์เผาสิ่งชั่วร้ายให้ข้าพเจ้าได้ไหมพัดสิ่งชั่วร้ายให้ข้าพเจ้าได้ไหม เพราะว่าข้าพเจ้าฝันเห็นสิ่งอะไรก็ไม่รู้เป็นอัปมงคลแน่ๆเลย พึบ ก็บอกท่านไป มีอีกอย่างหนึ่งครับ คุณดูเปลวไฟนี้นะครับ เป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่ง สมมุติว่า คุณกำลังจะทำเรื่องที่เป็นมงคล นะครับ แล้วคุณก็บอกว่า ถ้าข้าพเจ้าเนี่ยจะทำเรื่องมงคล หรือทำเรื่องอะไรสมัยก่อนนะอย่างเช่น ในศาสตร์มืดหรือศาสตร์ขาวก็ตาม เราพูดกันถึงเรื่องของ ความเชื่อโบราณนะ ไม่ได้พูดกันถึงเรื่องของความงมงายนะเราพูดถึงความเชื่อโบราณนะครับเรากำลังพูดกันถึงความเชื่อ ที่มีกันอยู่ทั่วโลก ไม่ได้พูดกันถึงเรื่องความงมงายนะครับ คือจะต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า ความเก่า กับยุคใหม่อ่ะมันทับซ้อนกันเหมือนกันเวลา เราก็จึงแยกแยะกันไม่ออกว่าตกลงแล้วนี่มันงมงายหรือว่าความเชื่อ หรือว่าควรจะเชื่อได้หรือควรจะเชื่อไม่ได้เอางี้ up to you เอาที่คุณสบายใจนะครับ ผมก็เลยจะทำสิ่งที่สบายใจให้กับทุกคน นะครับก็คือ ในสมัยก่อนเนี่ย ความเชื่อตรงนี้นะครับแพร่หลายกระจายไปทั่วทวีปเอเชีย นะครับ ยุโรปผมก็ว่ามีนะเรื่องของลายมือเนี่ยทั่วโลกนะ ที่เขา ศึกษากันไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับก็จะพูดอย่างนี้ว่า เมื่อคุณทำสมาธิกับสิ่งนี้แล้วเนี่ย คุณได้อะไรจากเขานะ สอง นอกจากการเพ่งกสิณไฟแล้วเนี่ยคุณบอกพระพายเนี่ยว่าพระเพลิงเนี่ยว่า ท่านช่วยปัดเป่าบรรเทาทุกข์ให้เราทีได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีที่พึ่งเลยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการมีคนที่จะให้พึ่งพาได้เนี่ยก็จะมี พระหรือไปตีร้องคล้องเป่าต่อเจ้าเมืองต่างๆหรือ แม้กระทั่งเข้าวังเลยประมาณนี้นะฮะ ก็จะต้องไปร้องทุกข์ทีนี้เมื่อเราฝันสิเราจะไปบอกใครได้เราก็ต้องพึ่งตัวเองบอกได้แค่ญาติพี่น้องเรา แต่ในโบราณกาลเขาก็จะบอกว่าเราเอาแค่บอกไฟก่อนอันดับแรกเลยเราบอกไฟก่อนเบื้องต้นเลย ว่า ท่านพระพาย ท่านพระเพลิง ถ้าข้าพเจ้าเนี่ยมี สิ่งที่ไม่ดีหรืออัปมงคลก็ช่วยปัดเป่าบรรเทาทุกข์ไปแล้วเนี่ย หากว่าข้าพเจ้ากำลังจะทำความที่แบบ การงานใหญ่ๆ ข้าพเจ้าจะจุดกองเพลิง แล้วข้าพเจ้าจะสามารถเดินผ่านมันไปได้ไหม เขาก็จะพิสูจน์กันครับว่าให้หญิงสาวบริสุทธิ์หรือเด็กน้อยหรือ ตัวเราเองก็ตามวิ่งลุยเข้าไปในกองเพลิง ที่จุดเอาไว้ แบบอันนี้เราไม่ได้พูดถึงศาสนาอะไรทั้งสิ้นนะเราพูดแบบว่าแบบไม่มีศาสนาตอนนี้ คือ จะเป็นศาสนาอะไรก็ได้บนโลกใบนี้เขานับถือไฟกันหมดนะณตอนนั้นนะยุคนั้นนะฟึบวิ่งไปเลยฟึบ จะสำเร็จไหม หรือจุดไฟ แล้วก็วางไว้นิ่งๆดูความนิ่งของไฟ ภายในกี่ เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับว่าไฟดวงนี้นิ่งเท่าไหร่ เราจะทำการนี้สำเร็จหรือไม่ เป็นการเสี่ยงทายด้วยไฟนะครับเป็นการเสี่ยงทายด้วยเปลวเพลิงเปลวไฟมันจะมีความแปลกอยู่นิดนึงคือสมมุติว่าถ้าดวงเราดี ดวงไฟจะโชติช่วงชัชวาลนะฮะแต่ถ้าดวงเราไม่ดีนะครับในตำราไทยหรือตำราเพื่อนบ้านนะ เขาจะบอกว่าเปลวไฟเนี่ย คือมันจะวิ่งกระโดดกระโดดกระโดดหรือไฟมันจะกระตุกกระตุกกระตุก การนั้นคุณทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะมีเรื่องสะดุดมีเรื่องติดขัด มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น แต่ถ้าว่ามันนิ่ง ไม่มีอะไรเลย เป็นสมาธิดีเฉยๆเหมือนผมถืออยู่เงี้ย ตรงอื่นนี่อาจจะมีให้คุณเห็นได้บ้างว่ามีความพลิ้วไหวเพราะว่ามีลมก็หมายถึงในโบราณเขาก็เรียกว่า พระพายนะครับ หรือไฟกระโดดกระโดด อันนี้นิ่งไงโอ้ ผมถือสมมตินะผมกำลังอธิษฐานอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง นะครับไม่ใช่เวียนเทียนนะหมายถึงว่า เราอยู่นิ่งๆอ่ะในห้องนิ่งๆไม่มีลมไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเปลวไฟไม่ได้นิ่ง พัดไปพัดมาผิวไหวไปโดยที่แบบเอ้ยเราก็อยู่เฉยๆอันนั้นก็คือว่าตามความเชื่อนะความเชื่อโบราณเขาก็จะบอกว่าต้องหยุดทำสิ่งนั้นทันทีเช่นว่าสร้างบ้าน ไม่ อันนี้เรียกว่าประกอบนะต้องพูดว่าประกอบเพราะว่าเขายังมีตำราอื่นๆในการดูบ้านดู วันฤกษ์ผานาทีอีกมากมายนะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนแต่อันนี้คือส่วนประกอบเฉยๆว่า จุดไฟเพื่อการเสี่ยงทายแล้วก็เพ่งกสิณไฟนะฮะหรือบางคนก็จะใช้วิธีการอโปกสิณแต่อันนี้เราพูดถึงไฟใน EP นี้เราพูดถึงไฟเพราะว่า มีคนขอให้ทำนะครับก็ยินดีที่จะทำ ใน EP นี้ให้เพราะว่าผมคิดว่านะครับเป็นเรื่องที่ดีและ ก็ มีประโยชน์ในคำถามตรงนี้สำหรับคนที่ อยากรู้ในเรื่องของความโบราณอยากรู้ในเรื่องของ ประเพณีบางอย่างอยากรู้เรื่องวัฒนธรรม บางอย่างหรือความเชื่อ บางอย่างนะครับที่ผมสามารถจะหาคำตอบให้คุณได้ก็ จะยกตัวอย่างให้คุณฟังนะครับว่า มันคืออะไรนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถูก 100% หรือคุณอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกนะครับตามแหล่งข้อมูลหรือตำราต่างๆนะครับแต่ว่ารับรองได้ว่าถ้าคนรู้เรื่องนี้มีอยู่จริงๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องจริงในสมัยก่อนที่เขามีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ แล้วก็ มีกุศโลบายบางอย่างด้วยนะครับแฝงอยู่ในธรรมะในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ให้งมงายแต่ว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ประกอบต่างๆ ปัจจุบันนะปัจจุบัน บ้านคุณมีเตาแก๊สกันแล้วคุณก็ไม่ต้องใช้เทียนไขกันแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเดินลงมาจากบ้านแล้วงัวเงียอะไรไม่ต้องอาบน้ำแปรงฟันใดๆทั้งสิ้นนะ คุณก็เดินลงมาเลย จุดเตาแก๊สปัก แล้วก็เล่าให้เตาแก๊สฟัง พระพายพระเพลิง ช่วย บรรเทาทุกข์ลูกด้วยคือลูกฝันแบบว่าโอ้โหมันโหดร้ายมากมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่ผมอธิบายเริ่มแรกนะครับ คุณก็เล่าไป แล้วก็ปิดเตาแก๊สปิดวาล์วด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นแก๊สระเบิดนะครับแล้วก็อยากจะเล่าให้คุณแม่คุณพ่อพี่ป้าน้าอาอะไรฟังก็เล่าไปว่าเรานั้นฝันแบบนี้แบบนั้น เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเราในความฝัน เกิดเรื่องร้ายๆขึ้น หรือ น่ากลัวนะครับ ช่วยกันแปล ความฝัน นิมิตการฝันเนี่ยมันก็แปลก มันคือลางบอกเหตุ ลางสังหรณ์ หรือ สัมผัสที่6นะครับ ที่คุณอาจจะเรียกกันแบบนั้นนะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกเอาไว้งี้ว่าอะไรก็ตาม คุณมีสติ อะไรก็ตาม สติจะทำให้คุณเกิดปัญญา นี่คือการเพ่งกสิณไฟ นะครับ ให้มีสมาธิโดยมิหลับตาหรือหลับตาก็ตาม จนกว่าว่าเปลวไฟจะเริ่มมอดไหม้ลงไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณลืมตาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันมอดลงไปจนหมดแล้วมันจะไหม้บ้านนะครับผมอันนี้ผมก็จะเตือนเอาไว้ก็คือว่าอยากจะพูดว่าผมไม่ลบหลู่ความเชื่อนะครับแล้วก็นำความเชื่อตรงนี้มาบอกเล่า90ให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังกันว่าสมัยก่อนความเชื่อมีอะไรบ้างแล้วก็สิ่งนี้สามารถทำนายได้ไหมได้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อได้ไหมเชื่อได้นะครับแล้วก็จะไม่เชื่อก็ได้ อยู่ที่วิจารณญาณของคุณยังไงก็ขอฝากเรื่องเล่า2โลกเอาไว้ ตรงนี้ด้วยให้คุณ กดติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เราจะลาไปพร้อมกับ เปลวไฟ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ